ปัจจุบันการท่องเที่ยวในรูปแบบของกิจกรรมชุมชนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และกลุ่มเป้าหมายอาจไม่ได้มีเพียงแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้น สัมผัสบรรยากาศ สัมผัสความเป็นอยู่ ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวที่เที่ยวจังหวัดตราด เสน่ห์ชุมชนริมน้ำนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมมาเที่ยวกันอย่างล้นหลาม เพราะการใส่ใจของชุมชน จึงทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และยังได้รับเลือกให้เป็นชุมชนต้นแบบเพื่อรองรับกลุ่มผู้สูงอายุ แค่แม่แม่เดินมาก็ถูกใจผมอย่างแรง บรรยากาศความเป็นอยู่อันสงบเรียบง่ายทำให้ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวน่าสัมผัสไม่แพ้ที่ไหนๆ อยากชวนให้ทุกคนออกมาสัมผัสและสูดดมกลิ่นไอจากวิถีชุมชนที่น่าค้นหา
สงสัยไหมว่ารถให้ถืออันนี้ว่าทำไม
เอามาทำไงอะคะ
ไม่ทราบเราจะมาเด็ดดอกอัญชันกันไปทำขนมนะคะ
ดอกไม้ที่ว่าแน่ยังสวยไม่เท่าแม่ๆเลยนะครับเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะพาพี่ๆทุกคนนะคะมาทำขนมเรียกว่าขนมทองกรอบดอกไม้ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเหมือนอะไรเหมือนอะไรคะ เราไม่ใช่ทองม้วนเราเป็นทองกรอบนะคะเพราะว่าเรามีดอกไม้ด้วยนะคะซึ่งส่วนผสมของขนมนะคะ
แป้งมัน ดอกอัญชัน ดอกเฟื่องฟ้า ไข่ไก่ กะทิ งาดำ น้ำมันพืช ทันทีที่ความตั้งใจถูกผสมลงไป ถูกคนให้เข้ากัน ขนมทองกรอบดอกไม้ก็ดูน่าอร่อยขึ้นมาทันที
ระวังเบาหวานด้วยนะคะ
ค่ะ คนไปทางเดียวกันนะคะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทางเดียวกันเหรออ๋อเมื่อกี้
ใช่เพราะเดี๋ยวเขาเวียนหัวเดี๋ยวแป้งเวียนหัว
ได้ยินแบบนี้ผมละเวียนหัวแทนแป้งเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้ป้าแตนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวป้าแตนทำตัวอย่างก่อนนะคะว่าทำขนมแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำเลยจริงๆเราก็สามารถที่จะทำมาเป็นแบบไม่ต้องม้วนก็ได้นะคะเรียกเป็นทองกรอบแล้วก็ทำแบะๆก็ได้
รู้สึกดีใจมากนะวันนี้ที่ได้มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำขนมทองม้วนใช่ไหมทองม้วน
เราไม่ใช่ทองม้วนเราเป็นทองกรอบ
ใช่ไหม
สำหรับวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่พอดีนะคะคือไม่หนักเกินไป
นิดนึง
หนักคือไม่หนักเกินไป เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้มาเห็นความเข้มแข็งของชุมชนด้วย
ก็เหมือนกับเราได้ออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะได้พัฒนาสุขภาพของเราสมองความคิด
ความภูมิใจเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเก่งมากเพียงแค่ใส่ใจและใส่ความสนุกลงไป
ขอขอบคุณนะคะกรมการท่องเที่ยวนะคะที่ได้ให้เรานะคะเป็นชุมชนต้นแบบเรื่องการท่องเที่ยววัยเก๋าสำหรับที่จะต้อนรับผู้สูงวัยค่ะชุมชนอื่นก็เช่นกันนะคะเราทำกิจกรรมเหล่านี้เพื่อต้อนรับผู้สูงวัยกันเถอะนะคะชุมชนทุกชุมชนก็ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะโอกาสหน้ามาใหม่นะคะยังไงเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันอีกเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะไปค่ะแล้วเดี๋ยวพวกเราไปส่งนะคะ
เชิญชวนออกมาเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยวกันค่ะ แล้วท่านจะมีความสุขเหมือนกับพวกเรานะคะ
ทุกก้าวคือประสบการณ์ใหม่ คนทุกวัยและผู้สูงอายุ สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตนเอง
สดชื่นค่ะ จะทำให้เราไม่แก่ด้วยนะคะ จ้ะถึงอายุจะ60แต่หัวใจยังแค่ 35
เบาๆหน่อย เฮ้ยเราพูดมั้งถึงก็พูดกันอย่างเดียว
เธอพูดมั่งเธอพูดมั่ง